เราคิดว่าทำพลาดครั้งใหญ่ในวันแรกที่เชียงใหม่ แต่ใครจะรู้ว่ามันจะกลายเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตเรา จากห้องพักสุดเฟล สู่วันที่ทำให้เราตกหลุมรักเชียงใหม่ หลังการเดินทางกว่า สามสิบ ชั่วโมงจากสหราชอาณาจักรถึงกรุงเทพ ชีวิต ห้า วันที่เร่งรีบ และเต็มไปด้วยอาการเจ็ตแลกในกรุงเทพ ครอบครัวของเจมส์ เฮลี่ และลูกๆ สแตนลีย์ ลูกชาย และลูกสาวมาโก้ ก็ได้เดินทางขึ้นมาอย่างเชียงใหม่ เมืองที่สวยงามและผ่อนคลายกว่า พวกเขาวางแผนที่จะใช้เวลาอยู่ที่นี่อย่างน้อยหนึ่งเดือน แต่ก็ตระหนักว่าหนึ่งเดือนอาจจะไม่พอที่จะสำรวจกิจกรรมที่น่าอัศจรรย์ทั้งในเมืองที่น่าทึ่งแห่งนี้ แต่ก่อนจะเริ่มสำรวจ พวกเขากลับทำผิดพลาดตั้งแต่วันแรก เฮลี่ยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดของเธอเอง ที่ตัดสินใจจองที่พักพื้นฐานไปก่อน สองถึงสาม คืน เพื่อลองดูบรรยากาศของเชียงใหม่ ก่อนจะตัดสินใจเช่าระยะยาวเป็นเดือน เธอต้องการทำเลที่เหมาะสมสำหรับทุกคน รวมถึงสแตนลีย์กับมาโก้ และมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วน ตอนที่เธอจองผ่านแอป เฮลี่คิดว่าราคาแค่ สามสิบหก ปอนด์ต่อคืน ซึ่งสมเหตุสมผล แต่เมื่อเธอบอกเจมส์ว่าจ่ายไป สามสิบหก ปอนด์ เขากลับบอกว่านั่นน่าจะเป็นราคารวมสำหรับ สาม คืน ทำให้พวกเขาเริ่มกังวลเล็กน้อยว่าจะเจอกับอะไร เมื่อไปถึงสถานที่นั้นสวยงาม พนักงานเป็นมิตรมาก และสระว่ายน้ำก็ยอดเยี่ยม แต่ห้องพักที่ระบุว่ารองรับผู้ใหญ่ ห้า คน กลับมีแค่เตียงคู่เล็กๆ กับเตียงเดี่ยว สำหรับครอบครัวที่มี สี่ คน มันไม่น่าจะใช้ได้ตลอด สาม คืน พวกเขาจึงตัดสินใจย้ายออกหลังอยู่ได้เพียงคืนเดียว และเริ่มหาที่พักถาวรกว่า ทันทีที่มาถึง สแตนลีย์กับมาโก้ก็อยากมุ่งหน้าไปสระว่ายน้ำ พวกเขาอยากเล่นน้ำทั้งวันทั้งคืน แต่พวกเขายังว่ายน้ำไม่เป็น ขณะที่เจมส์เล่นกับลูกๆ เฮลี่ก็เริ่มมองหาที่พักใหม่ พวกเขาต้องพาลูกๆขึ้นจากสระไปทานอาหาร และพบร้านอาหารเล็กๆ น่ารักที่ให้รสชาติดีเยี่ยมและคุ้มค่าเงิน วันนั้นเป็นวันที่ดีมาก เพราะแม้จะมาถึงเชียงใหม่ยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่สแตนลีย์กับมาโก้ก็หัดว่ายน้ำเป็นแล้ว พวกเขาใส่เสื้อชูชีพอยู่ แต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีความกระตือรือร้นจะว่ายน้ำเลย แต่วันนี้สแตนลีย์ก็ลงน้ำแล้วเริ่มเตะขาขยับแขน และมาโก้ก็กล้าหาญปล่อยมือจากพ่อ ช่างเป็นช่วงเวลาที่มหัศจรรย์มากที่เจมส์ได้แบ่งปันกับลูกๆ เพราะเมื่อตอนอยู่บ้านเฮลี่จะเป็นคนพาเด็กๆไปว่ายน้ำ ทำให้เขาไม่มีโอกาสมากนัก วันรุ่งขึ้น ครอบครัวเดินทางมาที่ Elephant Castle and Park ซึ่งเป็นบ้านของช้างประมาณ สามสิบ เชือก ที่นี่ไม่ใช่เขตรักษาพันธุ์ แต่เป็นที่รู้จักกันในชื่อ หมู่บ้านควานช้าง หมายความว่าช้างแต่ละเชือกจะมีควานช้างดูแลอย่างใกล้ชิด พวกเขาเพิ่งให้อาหารกล้วยช้าง ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมและเป็นธรรมชาติมาก ช้างดูมีความสุขอย่างไม่น่าเชื่อ เด็กๆชอบมาก แม้สแตนลีย์จะประหม่าเล็กน้อย แต่มาโก้ก็กล้าหาญและลงมือทำทันที เฮลี่และเจมส์ได้เรียนรู้ข้อเท็จจริงสนุกๆ มากมายจากควานช้าง รวมถึงวิธีการดูแล และสังเกตว่าช้างมีความสุข และสุขภาพดีหรือไม่ สิ่งที่ยอดเยี่ยมของที่นี่คือ ราคาไม่แพงมาก เข้าฟรี และจ่ายเพียง หนึ่งร้อย บาทสำหรับตะกร้ากล้วยและอ้อยขนาดใหญ่ สแตนลีย์กับมาโก้ชอบการให้อาหารช้างด้วยมือมาก และประทับใจที่ควานช้างให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ถ่ายรูปให้โดยไม่เรียกร้องทิปใด ๆ แม้แต่อาหารในคาเฟ่ก็คุ้มค่ามาก พวกเขาจ่ายเพียง ห้าร้อย บาทสำหรับอาหาร สาม มื้อและเครื่องดื่ม สี่ แก้ว เฮลี่ถึงกับบอกว่าเธออยากจะเป็นควานช้าง เพราะมันเป็นประสบการณ์ที่น่าทึ่ง และอยากอยู่ร่วมกับธรรมชาติกับช้างของเธอ วันถัดมาพวกเขาไปเที่ยวสวนบวกหาด ซึ่งอยู่ห่างจากอพาร์ตเมนต์แค่ สิบ นาที ที่นั่นมีทะเลสาบ มีปลาคาร์ฟและร้านขายอาหารและเครื่องดื่มเล็กๆ สิ่งที่พิเศษที่สุดคือ สแตนลีย์กับมาโก้ได้พบเพื่อนใหม่ เป็นครอบครัวชาวอเมริกันและแอฟริกาใต้ พวกเขาใช้เวลาช่วงบ่ายด้วยกัน มาโก้กับเพื่อนใหม่คนหนึ่งถึงกับบอกว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป คืนนั้นครอบครัวไปตลาดกลางคืน ซึ่งมีชีวิตชีวาและเต็มไปด้วยอาหาร มาโก้ตื่นตาตื่นใจที่ได้ดูอาหารของตัวเองถูกปรุงต่อหน้าต่อตา ส่วนสแตนลีย์ก็ยังคงชอบข้าวเหนียวตามปกติ พวกเขาวางแผนที่จะสำรวจอาหารและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันอีกหลายที่ และเชิญชวนให้ทุกคนร่วมเดินทางมหัศจรรย์นี้ด้วยกัน ดูเหมือนว่าความผิดพลาดในวันแรก กลับนำไปสู่การค้นพบประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมใช่ไหมคะ การได้ซึมซับผู้คนที่น่ารัก วัฒนธรรม อาหาร และสัตว์ป่าที่ยอดเยี่ยม ผู้คนมากมายพูดถึงว่าประเทศไทยมีเสน่ห์ดึงดูดใจแค่ไหน และมันก็ง่ายมากที่จะเข้าใจว่าทำไม เมื่อเข้าสู่สัปดาห์ที่ สาม ในเชียงใหม่ พวกเขาก็เริ่มค้นพบจังหวะชีวิตของตัวเอง ทั้งการเข้าอยู่คอนโด และการนำความสะดวกจากบ้านมาปรับใช้ ทำให้เมืองนี้เริ่มให้ความรู้สึกเหมือนบ้านอย่างรวดเร็ว พวกเขาเพิ่งไปที่ Carp Cafe มา อีกจุดหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมากในเชียงใหม่ และเข้าใจได้ง่ายว่าเป็นเพราะอะไร ช่างเป็นสถานที่ที่เหลือเชื่อจริงๆ The Carp Cafe คือประสบการณ์ที่ดื่มด่ำอย่างแท้จริง ทันทีที่ย่างก้าวเข้าไป ผู้มาเยือนก็ถูกโอบล้อมด้วยทางเข้าที่เต็มไปด้วยดอกไม้งดงาม น้ำตกและไอน้ำ ราวกับอยู่ในเทพนิยาย แต่ความตื่นตาใจที่แท้จริงอยู่ที่บริเวณที่นั่งแบบหย่อนขาลงไปในสระที่เต็มไปด้วยปลาคราฟสีสันสดใสมากมาย และถ้าทิวทัศน์ น้ำตก และประสบการณ์ที่ดื่มด่ำยังไม่พอ คุณสามารถป้อนอาหารปลาคราฟด้วยขวดนมและอาหารเม็ด เด็กๆก็ตื่นเต้นกับมันมาก ถัดจากมุมที่เรานั่งอยู่ มีบริเวณสระน้ำอีกแห่งที่มีปลาคราฟที่ใหญ่กว่าเดิมอีก ปากของมันใหญ่พอที่จะกลืนมือของสแตนลีย์และมาโก้ได้เลย แต่เด็กๆก็กล้าหาญสุดๆ สแตนลีย์และมาโก้สนุกกับการป้อนอาหารปลาด้วยขวดนมอย่างบ้าคลั่ก ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สุดประทับใจ และคุ้มค่ากับราคา ห้าร้อย บาทสำหรับเครื่องดื่มที่พวกเขาจ่ายไปอย่างคุ้มค่าอย่างแน่นอน ต่อมาครอบครัวของเขาได้เข้าร่วมกิจกรรม World Schooling ที่วัดพระธาตุดอยคำที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขา วัดแห่งนี้เต็มไปด้วยความสง่างามของพระพุทธรูปและยักษ์ขนาดมหึมา เด็กๆได้เรียนรู้และซึมซับประเพณีไทยอย่างลึกซึ้ง พวกเขาจุดธูปและปิดทองลูกนิมิต ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการมอบความรัก ความสำนึกในบุญคุณและการสร้างกรรมดีช่วงเวลาที่กินใจที่สุด คือตอนที่สแตนลีย์และมาโก้อธิษฐานถึงเบลล่า สุนัขที่จากไป ขณะที่ควันธูปค่อยๆลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า เป็นช่วงเวลาแห่งความสงบและความรักที่เชื่อมโยงถึงกันอย่างน่าประทับใจ จากจุดชมวิวบนวัด ทิวทัศน์ของเมืองเชียงใหม่ที่ทอยาว เป็นภาพที่สร้างความสงบและน่าประทับใจอย่างแท้จริงและแล้วก็มาถึงจุดพลิกผันที่ทำให้ทุกคนต้องตื่นเต้นประหลาดใจ เมื่อสแตนลีย์มีผื่นขึ้นกว่าร้อยจุด ลุกลามจนตาบวม ครอบครัวจึงรีบพาเขาไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่ แม้จะเป็นครั้งแรกที่ต้องเข้าโรงพยาบาลในต่างแดน แต่ประสบการณ์ที่ได้รับกลับสร้างความประทับใจจนแทบไม่น่าเชื่อ ตั้งแต่รถรับส่งพาไปถึงหน้าประตู การบริการก็รวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูงพวกเขาผ่านแผนกต้อนรับและนั่งรอที่แผนกเด็กภายใน ห้า นาที และได้พบแพทย์ภายใน สิบห้า นาที สแตนลีย์ถูกวินิจฉัยว่าเป็นอาการแพ้ และต้องฉีดยาพร้อมรับยาต่อเนื่อง กระบวนการทั้งหมดใช้เวลาเพียงชั่วโมงครึ่งเท่านั้น ด้วยค่าใช้จ่ายไม่ถึง ห้าสิบ ปอนด์ ระบบการทำงานของโรงพยาบาลแห่งนี้เปรียบเสมือนเครื่องจักรที่ได้รับการบริหารอย่างดีที่ทำงานได้อย่างไร้ที่พวกเขารู้สึกโล่งใจและมั่นใจในการใช้ชีวิตในเชียงใหม่จากมุมมองทางการแพทย์อย่างยิ่ง แถมเขายังได้เห็นหุ่นยนต์ส่งยาเดินไปมาในโรงพยาบาลอีกด้วย เป็นการพลิกผันที่น่าตื่นเต้นและยืนยันถึงความสะดวกในเมืองนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ ด้วยค่า Grab ที่แพงสำหรับการเดินทางไกล ครอบครัวจึงตัดสินใจเช่ารถในราคาที่น่าประทับใจเพียง สิบ ปอนด์ต่อวัน ซึ่งนอกจากจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย และมอบความสะดวกพร้อม air condition ให้กับลูกๆแล้ว ยังให้อิสระในการแวะสำรวจน้ำตก และสถานที่ต่างๆ ที่พวกเขาไม่ได้ทำมาก่อน การตัดสินใจนี้เป็นการเปลี่ยนวิธีการเดินทางของเขาไปอย่างสิ้นเชิง การผจญภัยครั้งสุดท้ายของสัปดาห์ คือการไปเยือน Hidden Village ที่ห่างจากตัวเมืองประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที ด้วยค่าเข้า หกร้อย บาท สถานที่แห่งนี้มอบกิจกรรมหลากหลาย ทั้งสวนสัตว์ขนาดเล็ก สนามเด็กเล่นขนาดใหญ่ และที่น่าตื่นเต้นคือ หุ่นยนต์ Animatronics ไดโนเสาร์ที่ทำให้เด็กๆ ตื่นเต้นอย่างมาก แม้ว่าจะมีฝนตกในช่วงบ่าย แต่บริเวณที่คลุมด้วยหลังคา เช่นบ่อบอลและสไลเดอร์เป่าลม ก็ยังให้สแตนลีย์และมาโก้สนุกได้ต่อ แม้ต้องจ่ายเข้าเพิ่มเล็กน้อยสำหรับบางพื้นที่ สัปดาห์นี้เต็มไปด้วยการเรียนรู้ การสำรวจและความประทับใจอย่างยิ่งใหญ่ ก่อนที่เขาจะปิดท้ายด้วยการพักผ่อนอย่างสงบที่สระว่ายน้ำคอนโด เพื่อผ่อนคลายจากความตื่นเต้นทั้งหมดที่เพิ่งเจอมา ในการผจญภัยอันน่าประทับใจในเชียงใหม่ ที่เต็มไปด้วยความรัก ความศรัทธา และการพลิกผันที่น่าตื่นเต้น เป็นยังไงบ้างคะ การผจญภัยของครอบครัวนี้ อบอุ่นและน่ารักดีไหมคะ ถ้าทุกคนมีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่สักเดือนหนึ่ง คุณอยากทำอะไรเป็นอย่างแรก หรือถ้ามีผู้รู้เกี่ยวกับเชียงใหม่ผ่านเข้ามา แนะนำสถานที่ที่น่าสนใจไว้ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ